ประวัติศาสตร์ของอาหารกระป๋องนะครับ ก็นับได้เป็นระยะเวลาประมาณ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ปีมาแล้วนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่พศประมาณ สองพันสามร้อยห้าสิบสาม นะครับ ในประเทศฝรั่งเศส พระเจ้านโปเลียนเนี่ยก็เป็นกษัตริย์องค์แรกที่มีดำริคิดค้นการถนอมอาหารเกิดขึ้นนะครับ โดยตั้งรางวัล หนึ่งหมื่นสองพัน ฟรังให้กับผู้ที่คิดค้นการถนอมอาหารให้ถูกพระทัยท่าน สิบห้า ปีต่อมาคนที่คิดค้นได้คือนิโคลัส แอปเปิลนะครับ ซึ่งได้รับการยกย่องเป็นบิดาแห่งอาหารกระป๋อง เป็นการถนอมอาหารกระป๋องแรกเนี่ยทำอาหารประเภทซุปนะครับบรรจุขวดแก้ว แล้วก็ปิดฝาโดยใช้ขี้ผึ้งนะครับ ใช้จุกใบก๊อกทำให้อาหารยืดอายุได้ ก็เป็นวิธีการคิดค้นเริ่มต้นนะครับทำให้สืบต่อเนื่องมาในการถนอมอาหารในถึงปัจจุบันครับผม Sterilization เป็น process การฆ่าเชื้อทำให้ปลอดเชื้อนะครับ เป็นเทคนิคที่ต้องใช้อุณหภูมิสูงนะครับ Process Sterilization เนี่ยมีความปลอดภัยสูงต่อผู้บริโภค แต่ก็มีข้อจำกัดทำให้คุณค่าอาหารเนี่ยสูญเสียไปนะครับ ใช้พลังงานสูงรวมทั้งรสชาติอาหารเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป ก็มีการปรับปรุงนะครับให้เป็น process ใหม่ที่เรียกว่า commercial sterilization เป็น process ที่ลดความรุนแรงของการฆ่าเชื้อลงมานะครับ เป็นการฆ่าเชื้อที่ก่อให้เกิดโรคเนี่ยหมดไปนะครับ เชื้อทำให้ food spoilage ก็ pathogen หมดไป แต่ยังทำให้อาหารเนี่ยมีรสชาติที่ดีอยู่นะครับ เป็นการถนอมคุณค่าให้กับอาหารกระป๋องนะครับ โดยส่วนใหญ่จะใช้กับผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารที่บรรจุกระป๋องกับซองเพาเป็นหลักครับ อาหารกระป๋องนะครับและเครื่องดื่มมีผลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เป็นอย่างมากในปัจจุบัน วิธีการเลือกอาหารและเครื่องดื่มบรรจุกระป๋องนะครับ มี concept ง่ายๆ คือต้องไม่บุบ ไม่รั่ว ไม่แตกนะครับ ไม่ทะลุไม่บวมนะครับ นี่ concept ง่ายๆ ดูจากลักษณะภายนอกนะครับ อย่างแรกคือไม่บุบ ไม่บุบก็คือไม่ว่าจะเกิดจากปัจจัยความเสี่ยงต่างๆนะครับ อาหารที่เกิดกับของบุบเนี่ยเราควรหลีกเลี่ยงกันนำมาบริโภคนะครับในสองคือการรั่วนะครับ รั่วคือใช้ไม่ได้เลยเป็นปนเปื้อนติดเชื้อได้นะครับ แล้วก็ไม่มีการทะลุออกมานะครับให้เกิดการเน่าเสียของอาหารได้นะครับ จุดเด่นของอาหารและเครื่องดื่มบรรจุกระป๋องก็คือมีอายุของสินค้าได้ยาวนาน สามารถเก็บรักษาได้ที่อุณหภูมิห้องนะครับ โดยทั่วไปอาหารกระป๋องนะครับ จะอยู่ขึ้นกับชนิดของ product ที่บรรจุ แต่โดยทั่วไปเนี่ยประมาณมากกว่า หนึ่ง ปี บางชนิดอยู่ได้ถึง สามถึงห้า ปี เครื่องดื่มโดยทั่วไปก็ประมาณ หนึ่ง ปีถึง หนึ่ง ปีครึ่งเป็นหลักนะครับ นี่เป็นข้อดีโดยที่เก็บได้ในสภาวะอุณหภูมิห้องปัจจุบันไม่ต้องแช่เย็นนะครับ บุญทรีฟู้ดนะครับถือว่าเป็นโรงงานต้นแบบนะครับเหมาะสำหรับผู้ประกอบการนะครับที่มีไอเดียสร้างสรรค์ต้องการมาต่อยอดธุรกิจ จุดเด่นของบุญทรีนะครับเราออกได้ประมาณ สาม C C แรกก็คือ Clean Clean ก็คือสะอาดโปร่งใสตั้งแต่วัตถุดิบนะครับ process การผลิต เราได้ระบบคุณภาพต่างๆ รวมทั้งระบบการทำงานนะครับ C ตัวที่สองก็คือ Care นะครับเราห่วงใยนะครับในผู้ประกอบการทุกท่านห่วงใยในการ process การผลิตอาหารนะครับเราตระหนักคุณค่าของวัตถุดิบต่างๆ ใส่ใจดูแลเหมือนกับที่อาหารที่เราปรุงและทานเอง C ตัวที่สามนะครับ ก็คือ convenient เราพยายามเสริมสร้างความสะดวกสบายให้กับผู้ประกอบการนะครับครบวงจรทุกอย่างนะครับ ผู้ประกอบการมั่นใจได้ถ้ามาผลิต OEM กับทางบุญทรีนะครับ จะได้ ประโยชน์ต่อยอดทางธุรกิจได้อย่างแท้จริงครับ